เพื่อนๆครับคำว่ารากทุเรียนหากินบนผิวดิน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะฮะอันนี้ก็คือรากแขนงนะฮะนี่แขนงทั้งนั้นเลยนะรากพวกนี้ นะครับ นี่ฮะ แล้วทีนี้รากทุเรียนมันก็จะมีรากฝอยนะครับ หรือรากตะขาบแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นี่ฮะ มาเรื่อยเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ใช่นะนี่คือรากทุเรียนทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่นะครับมานี้ อันนี้ก็ใช่นะครับนี่มานี่นะครับ มาบนผิว นะลงมาเรื่อยเลยลงไปข้างล่างนู่นนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มาจากต้นห่างจากต้นประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ มานี่ แล้วเราก็จะเห็นรากเนี่ยตะเข็บเต็มราก แขนงรากฝอยเนี่ยนี่คือรากฝอยรากตะขาบ นะนี่ นะครับนี่ใช่เลยนะครับ อยู่บนผิวดินทั้งนั้นเลยนี่นะครับนี่อันนี้รากแขนงรากใหญ่นะครับ ก็มาเรื่อย ก็เห็นมาตรงนี้นะครับนี่มาถึงตรงนี้อีกนะฮะอันนี้ก็ใช่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเนี่ยราก แล้วก็ขนาด ตรงนี้นะครับ ยังไม่ใช่ปลายนะมาถึงขนาดนี้แล้วนะจะยาวจากนี้น่าจะลงมาถึงนะมาไกลมากเลยนะครับ เราจะเห็นว่ารากทุเรียนไม่ได้อยู่แค่ในทรงพุ่มนะ รากทุเรียนยังไงก็เลยทรงพุ่มนะครับ เพราะว่าดูนะ ขนาดอยู่ในทรงพุ่มเนี่ยนี่คือโคกเขาเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในช่วงทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยนะเล็กๆเนี่ยนี่ใช่เนี่ยรากตะขาบ หรือรากฝอยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ใช่นะครับ นี่ทั้งนั้นเลยนี่เราเห็นนี่ นะฮะ นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ รากพวกนี้จริงๆแล้วอะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะทำเหมือนจะเอาลูกนะทำดอกก็พยายามทำให้ตรงนี้มันโศกขึ้นนะครับ ก็คือต้องกวาด ใบไม้อะไรต่างๆออกจากโคนนะครับ ให้มันโล่งเนาะอันนี้คือหลักการที่ทำให้ทุเรียนเครียดต่อไปนะครับ ก็จะต้อง กวาดพวกความชื้นอะไรต่างๆ อยู่บนเนี่ยรากแขนงเนี่ย รากตะขาบหรือรากแขนงแล้วแต่คนจะเรียก นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่บนผิวดิน นี่อันนี้ใช่เลยในชัดๆเลยเนี่ย นี่ใช่มันมีขาดด้วยนะบางทีเขาคลาดมันก็จะขาดด้วยนะครับ แต่จริงๆมันคือรากของทุเรียนนั่นแหละนะครับ ผมให้ดูเนาะนี่ใช่ทั้งนั้นเลยนี่ครับ เนี่ยลงไปเรื่อยเลยนะรากเนี่ยนะครับ รากแขนงมันลงไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วก็รากทุเรียนก็จะยาวออกจาก ยังไงก็ออกนอกทรงพุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าพูดถึง โดยการ ดูแลระบบรากก็ควรจะมีการรักษาความชื้นบนผิวดิน นะแล้วก็ที่สำคัญคือระบบนิเวศตรงนี้นะครับซึ่งตรงไหนที่มันมีพวกใบไม้เศษใบไม้เศษอะไรต่างๆตรงนี้มันเป็นระบบ นะมีรากหญ้ามีอะไรต่างๆมันก็จะเป็นระบบนิเวศนะครับที่ซับซ้อนมาก แต่ตอนนี้เนาะก็ชาวสวนแต่ละ คนก็อาจจะนะ ก็ใช้หลักการนี้เพื่อ เน้นให้ทุเรียนเครียดขึ้นนะครับที่เรียกว่าทำให้ความโศกในบริเวณทรงพุ่มมีความโศกมากขึ้น นะครับโศกก็คือโศกเศร้าอะนะพูดถึงให้มันแห้งให้มันอะไรต่างๆมันจะได้ ออกดอกติดดอกง่ายนะครับ ก็ นะครับ นี่ผมให้ดูนะนี่ทางนี้ก็เหมือนกันนี่คือรากทุเรียนนะนี่รากทั้งนั้นเลย เนี่ยถ้าเราคลาดออกแบบนี้ก็จะเห็นว่ารากมันปะทะแสงปะทะแดดเต็มๆนะครับ มันก็จะทำให้ทุเรียนมีความเครียด นะเตรียมความพร้อมเอาดอกในลักษณะของการทำให้ทุเรียนเครียดนะครับ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ทุเรียนสามารถออกดอกได้ เนาะ แล้วก็ แน่นอนครับ เราก็จะเห็นว่ารากทุเรียนนะจริงๆแล้วไม่ได้อยู่แค่ในทรงพุ่มนะรากทุเรียนแผ่ออกมานอกทรงพุ่มแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูจุดตรงนู้นต่อไป นี่ฮะเพื่อนๆ อันนี้คือจุดที่เห็นชัดๆเลยนะครับ เนี่ยรากแขนงมาเนี่ยมาจากต้นนะครับ มาเรื่อยเลยนะ ก็แยกซ้ายขวามานี้นะครับทางนี้ก็จะมีรากเนี่ย เพื่อนว่ารากใหญ่ไหมนะเนี่ยมือพี่กบนะครับ เนี่ยตรงนี้ปลายทรงพุ่มแล้วนะถ้าพูดถึงปลายทรงพุ่มก็เป็นปลายทรงพุ่มนะแต่รากเนี่ยนะครับยังใหญ่ นะครับ เบ้อเลยนะหมายความว่ารากนี้มันสามารถที่จะขยับมาถึงนี่นะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆเนี่ยในรากทุเรียนอันนี้ก็ใช่นะครับเพื่อน เนี่ยรากทุเรียนเลยมานี่เลยนะครับ นะ นี่ก็ใช่นะครับในรากทุเรียนนะครับเลยมา เพราะนั้นเราจะดูที่ทรงพุ่มไม่ได้หรอกครับเพราะว่าทรงพุ่มเราอาจจะมีการตัดปลายกิ่ง แต่ตัวรากเราไม่ได้ตัดแน่นอนรากมันก็จะ ชอนชัยนะเลยถัดมาจากทรงพุ่มออกมาข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการให้ปุ๋ยก็นะครับสามารถที่จะให้ออกมานอกทรงพุ่มได้อันนี้ก็คือหลักการที่ เฮียตีเคยเล่าให้พี่กบฟังอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ว่ารากสามารถออกหาอาหารได้นอกทรงพุ่มได้อีกไกลอีกเป็นเม็ดเลยนะครับ นะนี่ก็เป็นแปลงของพี่อุเทนนะครับอยู่ที่ชำค้อเขาชะเมา เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ดูเพื่อนๆนี่คือรากนะครับนี่ก็ใช่นะนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ เนี่ยรากทุเรียน นี่นะครับนี่มาเรื่อยเลยนะครับ จะเห็นเลยนะครับ นี่ฮะตรงนี้ใหญ่มากเลยนะปลายมันก็ย่อมมาตรงนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ย นอกทรงพุ่มเลยนะครับ มาดูทางนี้ต่อเนี่ยเห็นต้นนี้ ที่เห็นอย่างนี้นะเพราะเขาคลาดโคนออกมันก็ทำให้เราเห็นนะครับ อันนี้ก็ใช่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดู นี่ครับ เนี่ยรากทุเรียนเบ้อเร่อเลยนะฮะรากแขนง แล้วก็มันก็จะมีการซ้อนมาอย่างนี้นะครับนี่ มีบิดมาแบบนี้นะครับซ้อนไปซ้อนมาอันนี้ข้างล่างก็จะเป็นราก เนี่ยนี่รากมาตรงนี้นะครับมานี่มุดมานี่นะครับ นี่มุดมานี่มานี่ แล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยปลายรากแขนงมาถึงนี่นะครับตรงนี้นอกทรงพุ่มแล้ว ก็น่าจะยาวเลยมาอีกนะครับ เนี่ยรากทุเรียน เนี่ย นี่ครับอันนี้ก็รากใหญ่นะเพื่อนเราเห็นเลยว่ารากทุเรียนนะครับดู เบ้อเร่อเลยนะครับมานี่นะครับมาเรื่อยเลยนะครับลงมานี่นะครับเห็นไหม เนี่ยมานี่ตรงนี้สุดทรงพุ่มอยู่ตรงนี้นะครับโคกปลายโคกแต่ว่าเนี่ยมันก็ยังมุ่งหน้ามาทางนี้อีกยาวอีกนะครับเพราะนั้นรากทุเรียนต้องเลยทรงพุ่มอยู่แล้วนะน่าต้องเลยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นต่อไป โอ้อันนี้โคกสูงนะครับอันนี้โคกค่อนข้างสูงนะก็เราก็จะเห็นเลยนะฮะรากทุเรียน เห็นไหม นะครับต้นแล้วก็เนี่ยรากมาแบบนี้โอ้โหนี่ตรงนี้จะเห็นชัดเจนมากเลยเห็นรากมาเยอะเลยนะครับรากแขนง แน่นอนครับมันก็จะ ส่ง นะรากแขนงรากฝอยก็จะมายาวมาถึงนอกทรงพุ่มเลยนะครับอันนี้เหมือนกันนะ ตรงนี้เหมือนกันนี่ก็รากนะครับดู นะพี่กบยืนอยู่ห่างจาก ทรงพุ่มตั้ง เป็นเม็ดแล้วครับนะ เรายังเห็นว่ารากตรงนี้นะครับ เขาใหญ่มากเลยเนี่ยปลายรากอยู่นี่นะครับนะ อันนี้คือโคกนะครับ ก็ยังเห็นเลยว่ารากขยับมาตั้งไกลเพราะนั้น แน่นอนฮะพี่กบมั่นใจว่ารากทุเรียนมันสามารถ ออกนอกทรงพุ่มมาสักไกลเลยนะครับ ดังนั้นเราใส่ปุ๋ยเราก็เนี่ยใส่ปลายทรงพุ่มแค่นี้ก็รากก็ได้กินแล้วนะเพราะว่ารากมัน ทอดมายาวเหลือเกินนะครับ นี่ครับก็เป็น บรรยากาศสวนของ พี่อุเทนอยู่ที่ ชำค้อเขาชะเมานะครับ